ในกระเป๋านี้นะครับคือชุดทำครัว camping แบบพกพาของ KINOX นะครับจากเกาหลีข้างในเป็นยังไงฟุกมาแกะให้ทุกคนดูครับ ตัวนี้เขาจะมาพร้อมกระเป๋าแบบนี้เลยนะครับในกระเป๋าก็จะมีหม้อแบบนี้ ในหม้อก็จะดึงออกมาเป็นหูจับมีฝาปิดให้ มี ตัวนี้ครับเป็นเอาไว้ทอดนะ แล้วก็ตัวนี้เอาไว้นึ่งครับเวลาเรานึ่งนะครับแล้วก็ นี่วางแบบนี้ ใส่น้ำข้างใน วางขนมจีบซาลาเปา นึ่งนะหรือว่า จะ ต้มต้มเราก็ใช้แค่นี้หรือว่าเราจะทอดนะเฟรนช์ฟรายหรือว่า ทอดไก่ นะนี่อย่างเราทอดไก่ นะแล้วมันก็ทอดไก่แล้วก็ดึงขึ้นมาคราวนี้น้ำมันมันก็จะออกตามรูพวกนี้นะง่ายเลยครับนี่ และยังไม่หมดนะยังมีอีกที่ฐานนะเขามีตัวนี้มาด้วย นี่ครับ กระทะนะเคลือบอย่างดีเลย พร้อมตัวนี้ หูจับตรงนี้ เราทำสเต็กก็ได้ครับนะ ทุกอย่างอยู่ในกระเป๋าใบนี้ใบเดียวนะครับสำหรับวัสดุทั้งหมดที่เห็นนะเป็นสแตนเลส304นะครับมีน้ำหนักมากกระเป๋าเขามีทั้งหมด หลายสีนะเป็นผ้าคอดูล่าครับใครสนใจอย่าพุกทิ้งพิกัดนะไว้ให้อยู่ใต้คอมเมนต์นี้เลยครับ